สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ บรรยากาศตอนสี่โมงเย็น มืดตึ๊บเลยอะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศตรงสถานีรถไฟ วันนี้คนเยอะ รถก็เยอะเหมือนกัน เพื่อนๆสังเกตนะ คนพลุกพล่านมากวันนี้ โอ้โห ซื้อเบียร์กันคนละแพ็คสองแพ็คอะ เพิ่งเลิกงานมา มีโอกาสได้ถ่ายคลิปยาวๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ค่อนข้างมีสีสันนะ ไม่มีหิมะนะ แต่เขาติดไฟอะไรอะคริสต์มาสไว้ละ วันที่หิมะลงอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ คนพลุกพล่านมากวันนี้ อ้อลืมบอกไป วันนี้เป็นวัน Black Friday เดี๋ยวพาเข้าไปชมร้านนี้หน่อย <laughs> โซนไวน์ ไวน์แดงไวน์ขาวเต็มไปหมดเลย แชมเปญ คนพลุกพล่านมากวันนี้ โอ้โห สีสัน ถ้าอยู่สวีเดนมันก็ต้อง Absolut ถ้าอยู่เม็กซิโกมันก็ต้องอันนี้ นี่เม็กซิโก อันนี้โซนผู้หญิงชอบมาก น้ำสีสีแดงแดงชมพู มันมีเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะเพื่อนๆ โซนเนี้ยครับ อาซาฮิเพิ่งมาใหม่ เพิ่งเห็นวันนี้เลย ไม่มีแอลกอฮอล์นะ คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วนะเพื่อนๆ ในเมืองก็จะปิดหกโมง ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงกว่าละ ตรงนี้ก็จะให้คนมาถ่ายรูปเล่นนะเพื่อนๆ ตอนมีหิมะน่าจะสวยกว่านี้นะ หรือไง เอาไว้ตอนหิมะลงแล้วผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมอีกนะครับผม